สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาในโหมดการแต่งหน้าเจ้าสาวนั่นเองนะคะ ใครที่เตรียมที่จะเป็นเจ้าสาว อย่าพลาดนะคะ อันดับแรกเลยคือคุณต้องเตรียมผิวให้พร้อมนะคะ นั่นก็คือล้างหน้ามาร์กหน้านะคะ โดยเฉพาะเจ้าสาวคุณจะต้องขัดหน้าก่อนนะคะ ตอนเย็นมาตอนเช้าเราก็มาร์กหน้าอีกเพื่อเตรียมแต่งหน้านะคะ เพราะว่าผิวเจ้าสาวจะต้องฉ่ำและสวยนะคะ ในวันนี้วันสำคัญนะคะ เรามาเริ่มแต่งหน้ากันเลยค่ะ โดยเริ่มจากการลงครีมลงผิวนะคะ คุณจะสังเกตได้เลยว่าช่างแต่งหน้าเนี่ยจะบรรเลงสารพัดครีมแต่งหน้าให้คุณนะคะ เพื่ออะไรเพื่อให้สภาพผิวของคุณนั้นดูเปล่งดูปลั่งดูสวยนั่นเองนะคะ eye cream ก็อย่าพลาดนะคะสำคัญมากเลยนะคะให้มันชุ่มไปกับผิวก่อนนะคะ จากนั้นให้คุณลง primer ได้เลยจ้า อย่าลืมกันแดดนะ ถ้าเป็นงานกลางวัน ใครที่มีผิวหน้าที่ออกแดงๆโทนแดงนะคะสำหรับคนผิวขาวนะคะ ให้คุณเลือก primer ที่ออกเป็นสีเขียวนะคะ เพื่อจะเอาไปปกปิดผิวสีแดงที่ออกแดงของคุณนะคะ ใครที่ผิวดูเหนื่อยให้เลือก primer ออกสีปลาแซลมอนนะคะ เพื่อจะปกปิดความเหนื่อยล้าของคุณนั่นเองค่ะ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยการแต่งหน้าเจ้าสาวเนี่ยมันก็ไม่ได้อะไรมากมายนะคะแต่ว่าทางเมืองไทยเนี่ยเขาจะเน้นพวกผิวขาวแบบว่าเปลี่ยนจากคนหนึ่งไปสู่อีกคนหนึ่งเลย แต่ว่าเมืองนอกเขาไม่นิยมนะคะเมืองนอกเขาจะแต่งหน้าธรรมชาติ เพราะว่าผู้ชายรักคุณในแบบที่คุณเป็นนะคะ ไม่ใช่ว่าวันแต่งเขารักคุณ แล้วพอถึงวันแต่งงานเขามาแต่งกับอีกคนอื่นคนใหม่อย่างเงี้ยมันจะดูแปลกใช่ไหมคะ แต่ว่าคนไทยก็ชอบที่จะแบบว่าแต่งหน้าสวยแบบจัดเต็มอะไรประมาณนั้นนะแต่คุณอย่าลืมว่าความรักมันไม่ใช่อยู่ที่หน้าตานะคะความรักมันอยู่ที่จิตใจนะคะรอให้ซึมแล้วนะคะ จากนั้นให้คุณใช้เมคอัพนะคะ ให้เลือกใช้เมคอัพที่ดีที่สุดนะคะ คุณจะใช้แปรงหรือคุณจะใช้ฟองน้ำในการแต่งหน้าก็ได้นะคะ แต่นี่จะเลือกที่จะใช้แปรงก่อนนะคะ ให้เกลี่ยไปกับผิวก่อนนะคะ ลงรองพื้นเข้าไปนะคะ มาที่คอ มาที่ลำตัว ไปที่หูนะคะ เลือกเครื่องสำอางให้เข้ากับผิวด้วยนะคะตาใช้ของ Estee Lauder นะคะตัวนี้คุณอาจจะไม่มีเฉดสีเป็นของตัวเอง คุณต้องผสมเอานะ คุณอาจจะใช้เครื่องสำอางที่แบบว่ามีผิวขาวกว่าหน้าของคุณหนึ่งเบอร์นะคะ เพื่ออะไรเพื่อให้หน้ามันดูกระจ่างขึ้น จากนั้นนะคะ คุณใช้พัฟนะคะ กดเข้าไปค่ะ เพื่ออะไรเพื่อให้มันซับเข้าไปหน้าอีกนั่นแหละค่ะ พัฟเนี่ยต้องน้ำหมาดๆด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาเริ่มคอนซีลเลอร์นะคะ ให้คุณเลือกใช้คอนซีลเลอร์นะคะ ที่ขาวกับหน้านะคะ ตรงไหนที่มันยุบ เราต้องการให้ผิวมันตื้นขึ้นก็ทาไปตรงนี้ขมับของตามันจะยุบ เราต้องการให้มันสว่างขึ้น เราก็ทำให้มันสว่างขึ้นนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นต่อไปคุณใช้พับได้เลยนะคะ เกลี่ยเกลี่ยเข้าไปนะคะ คุณใช้มือนะคะ เพราะบางครั้งเนี่ยอากาศมันเย็น แล้วเครื่องสำอางอ่ะ มันไปเกาะรวมตัวกันอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้คุณภาพของมันใช้ได้ไม่ดี คุณต้อง warm up มันก่อนนะคะ อาจจะมาตรงนี้เล็กน้อยถ้ายังมีอยู่นะคะ ต้องตกใจนะ เพราะว่าถ้ามันขาวเนี่ยพอเราจะลงที่ contour อยู่แล้วนะคะไม่ต้องกังวลใช่ที่มีตรงเนี้ย ยุบลึกหรือมีรอยคล้ำๆรอยดำเนี่ยค่ะ ให้ใช้คอนซีลเลอร์ตัวนี้แหละค่ะ ที่สว่างกว่าหน้าเนี่ยแปะเข้าไป มันจะทำให้หน้าเราพุ่งขึ้นมานะคะ ให้คุณ ใช้น้ำมันหรือว่า gloss นะไปที่ปากนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราจะได้สองผิวถ้าเทียบตรงนี้นะมันจะต่างกันตรงนี้มันจะ bright ตรงนี้มันจะผิวของเราคือจะผิวเข้มนั่นเองนะคะ ต่อไปให้คุณใช้ makeup ที่คล้ำกับผิวคุณนะคะ หรือใช้เพื่อมาทำเป็น contour นะคะทำตรงนี้ให้มันยุบไป แต่ตรงนี้ไม่ต้องทำนะ ให้มาทำตรงนี้เลย จะเห็นกันใครมีเหนียง ให้ทาตรงเหนียงด้วยนะคะ แต่การที่คุณจะแต่งหน้าหรือว่าแต่งหน้าให้ลูกค้าเนี่ยคุณต้องดูที่ความพอใจของลูกค้าก่อนด้วยนะคะ เพราะว่าบางลูกค้าต้องการความเข้มมากกว่านั้นนะคะ บางลูกค้าต้องการความปกปิดมากกว่าที่คนอื่นมีนะคะหรือลูกค้าบางคนที่แทบจะไม่อยากแต่งอะไรเลย แค่แต่งแบบว่า look แบบว่า makeup no makeup นะคะ คือมันไม่ได้แต่งอะไรอย่างเงี้ย คือมันแล้วแต่รสนิยมของลูกค้าว่าลูกค้าต้องการเขามีหน้าที่แต่งตามใจเขาก็แต่งนะคะ แต่ว่าคือการตามใจเนี่ยก็บอกว่าต้องดูด้วยนะคะว่าหลักทฤษฎีการแต่งหน้าของเรามันเข้ากับเขาไหมถ้าเขาบอกว่า พี่จะเอาปากสีดำพี่จะเอาปากสีดำคิ้วสีแดงอย่างเงี้ยมันก็ไม่เข้ากัน เราก็ต้องติงลูกค้าด้วยนะคะว่าพี่คะแบบนี้มันจะออกมาในนี้นะ พี่ยังจะเอาไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าหากวันใดวันหนึ่งคุณแต่งหน้าขึ้นมาตามใจลูกค้า แล้วมันออกมาแล้วมันแบบว่าเป๊กอะค่ะ คนอื่นเขาจะบอกว่าใครแต่งหน้าให้ เขาก็จะบอกว่าคนนี้เขาจะไม่บอกว่าแต่งหน้าตามเรานะอะไรที่เราบอกนะที่เราต้องการนะเขาจะไม่พูดอย่างนั้นนะคะ ลูกค้าก็เสีย self ไปด้วยนะคะเขาก็จะบอกว่าแต่งหน้ากับเรา ดังนั้นอาชีพเราก็ตายทันทีเลยนะคะ ต่อไป จมูกค่ะ อยากได้จมูกเรียวแค่ไหนคุณก็เซตไปให้มันสูงขึ้นเท่านั้นนะคะ อย่าลืมนะคะ การเกลี่ยสำคัญมาก ต้องเช็คแสงไฟให้ดีๆนะคะ ว่าแสงไฟเวลากล้องหันมาแฟลชลงมาที่หน้าเราอะจะต้องไม่ทำให้หน้าเราเบนนะคะ ดูด้วยนะคะว่าให้มันเป็นแค่เงาเท่านั้น เวลาเราหันไปทีนี้มันจะไม่เห็นอะไรเลยเห็นไหมคะแต่ถ้าเมื่อไรก็ตามที่คุณหันปุ๊บคุณเห็นเป็นรอยปื้ดเนี่ยแสดงว่าคุณทาหนักเกินไปนะคะตรงไหนต้องการให้มันยุบเราก็ทาให้มันยุบไปนะคะ ตรงนี้ด้วยนะคะ ให้ใช้ contour นะกดตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะมันจะเป็นเวลาเราหันมาเนี่ยเราจะเห็นประกายตรงเนี้ยเวลาเราหันกล้องมาเนี่ยถ้าคุณดูอย่างนี้แล้ว คุณเห็นว่าหน้าคุณยังพุ่งไม่พอ คุณให้คุณเติมได้อีก หรือคุณจะไปเติมที่แป้งเลยก็ได้นะคะอย่างนี้นะคะเดี๋ยวทำให้ดู ตอนแรกเราใช้ที่มันขาวกว่าหน้าของเราประมาณเบอร์หนึ่งใช่ไหมคะต่อไปเราจะใช้ที่มันขาวกว่าหน้า2เบอร์นะคะ แค่จุดนี้จุดเดียวเท่านั้นนะคะ ค่อยใช้แปรงนะคะปัดไป เติมทีละน้อยนะคะ เติมทีละน้อย ระวังด้วยนะคะ ถ้าเป็นเจ้าสาวที่ไม่ค่อยดูแลสุขภาพตัวเองเนี่ยก็คือตรงนี้ค่ะ มีรอยตีนการะวังด้วยนะคะ ให้คุณเกลี่ยไปเบาๆ เห็นไหมคะมันจะเห็นว่าสว่างแล้วก็เนี่ยเห็นไหมใช้มือกดทับนะคะ เพื่อเป็นการเกลี่ยให้มันเนียนไปกับผิวนั่นเองค่ะทำสองข้างให้เท่ากันนะคะตรงนี้อย่าลืมด้วยนะคะ จะย้ำเสมอ อันนี้เป็นการลงรองพื้นลงเบสขั้นแรกนะคะ ต่อไปพอมันกลมกลืนกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้คุณใช้แป้งนะคะ คุณอาจจะใช้แป้งเป็นแบบ translucent นะคะ ใช้แป้งตัวน้อยอย่างนี้นะคะ หรือคุณจะเห็นว่าท่าน YouTube บางท่านเนี่ยทำอย่างนี้นะคะ เพราะอะไร เพราะให้แป้งมันเซตไปกับคอนซีลเลอร์นะคะ กดท่าในหนึ่งก็คือให้คุณใช้แปรงอย่างเงี้ยค่ะ ปัดเข้าไป ถ้าลูกค้ามีริ้วรอยใต้ตาระวังเลยดีค่ะ ใช้ให้น้อยที่สุดนะคะ ให้คุณแตะคอนซีลเลอร์จากตรงจุดนี้นะคะ แล้วปาดเข้าไปเรื่อยแล้วเกลี่ยไปขึ้นบน ให้มันโดนน้อยที่สุดนะคะ แล้วคุณก็ใช้แปรงนะคะเกลี่ย ใช้แป้งฝุ่นทับอีกทีหนึ่งใช้ส่วนที่เหลือที่มันจุดติดในแปรงนะคะเข้าไปเกลี่ย เพราะยิ่งคุณปกปิดมากริ้วรอยมันก็ยิ่งออกมามาก เสร็จแล้วให้ใช้ contour ที่เป็นแบบฝุ่นนะคะ ตรงบริเวณที่เราใช้ contour หรือให้คุณใช้สี makeup สีเดียวกันกับผิวนะคะ ทาทับลงไป เมื่อคุณทาหน้าคุณก็ต้องมาทาที่ผิวด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ เวลาเจ้าสาวเขาจะต้องเปิดตรงนี้อยู่แล้วต้นนี้จะต้องสีเดียวกันกับตัวนี้นะคะ แต่ตาไม่ทานะสำหรับคน หน้ายาวจะต้องปัดแบบนี้นะคะสำหรับคนหน้ากลมให้ปัดลงนะคะ ปัดนะคะเหมือนปัดให้มันมาอย่างนี้ค่ะเป็นสามเหลี่ยมเห็นไหมไฮไลท์เรามาทำตอนสุดท้ายนะคะ ไปให้คุณเขียนคิ้วค่ะ คุณจะใช้ดินสอเขียนคิ้วก็ได้นะคะ แบบนี้ก็ได้นะคะ ที่เป็นแบบแท่งเนี่ย ombre คืออะไรคือการไล่สีนั่นเองนะคะ ใช้แปรงแบบนี้นะคะ แต่ก่อนมันจะเป็นอย่างนี้นะ คุณหักออกมาได้นะคะ ไม่มีปัญหานะคะ แล้วเกลี่ยเข้าไป ใช้อายแชโดว์นะคะ หรือว่าที่เขียนคิ้วโดยเฉพาะนะคะมาเขียนโดยใช้แปรงตัวน้อยๆอย่างนี้นะคะ แปรงตัดนะคะ เลือกสีที่มันออกสว่างกว่าผิวเรานิดนึงนะคะ หรือน้ำตาลก็ได้นะ ใช้สีสว่างก่อนนะคะ แล้วใช้สี สีเข้มทับไปต่อก็ได้นะคะ ก็ไม่มีปัญหา ให้มันดูแบบเนียนๆ แล้วคุณใช้ตัวนี้นะคะ ปัดไปอีกทีหนึ่งให้คุณใช้คอนซีลเลอร์นะคะ ลบเข้าไป แล้วคุณก็ใช้แปรงนะคะเกลี่ยมันออกไป ถ้าจะให้ดีให้ใช้แปรงหัวตัดหรือแปรงแบบนี้ค่ะ แบบหัวโค้งๆอย่างเงี้ย เห็นไหมคะเกลี่ย อย่าลืมแล้วกันนะให้วัดทุกครั้งนะคะ เพราะบางครั้งเราจะเขียนเกิน บางครั้งเราจะเขียนขาด เพราะถ้าเขียนเกินเนี่ยให้คิ้วเราดูตก พอคิ้วดูตกแล้วมันทำให้เราดูเศร้านะคะ เห็นไหมคะ ความคมต่อไปตาค่ะ เลือกโทนสีน้ำตาล สีชมพูอ่อนสีส้มเท่านั้นนะคะ ใช้แป้งนะคะ สีเดียวกับสีที่เราทาตรงใต้ตาเมื่อกี้นะคะ ต่อไปเป็นการทาตานะคะ ขอใช้ของป้าชาลอตนะคะ ชาลอตทิวเวอรี่นะคะ ให้คุณเลือกสีชมพูก่อนนะคะ โทนนี้ให้คุณใช้ได้นะคะ ดูลักษณะตาของลูกค้าให้ดีนะคะ บางคนเนี่ยหนังตาบวมๆอะค่ะ บวมให้คุณใช้สีเข้มได้เลย เพราะกดไปเนี่ยมันจะทำให้ตาของคุณเนี่ยยิ่งลึกเข้าไปอีกนะคะ แต่คนตาลึกใช้ทฤษฎีตรงข้ามกันนะคือใช้สีสว่างทานะคะทาให้ครบเปลือกตาแบบนี้นะคะ เกลี่ยไปข้างบนได้นะ ถ้าคุณตาบวมเลี่ยงในการใช้ glitter นะคะ เพราะมันยิ่งจะทำให้คุณบวมเข้าไปอีก glitter สามารถใช้ได้กับคนที่ตาลึกนะคะ เพราะยิ่งมันจะขับให้คุณตาของคุณตื้นขึ้นนั่นเอง ต่อไปนะคะ ให้คุณใช้สีที่ใกล้เคียงกันที่สุด อาจจะใช้สีนี้หรืออาจจะใช้สีนี้นะคะ โดยใช้แปรงทาตรงนี้นะคะ ทาด้านบนนะ เพื่ออะไรเพื่อกดหนังตาของคุณให้มันลงลึกเข้าไปนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะสองตา แล้วให้ใช้แปรงสะอาดนะคะ แปรงแบบนี้นะคะ การเกลี่ยข้างบนนะคะ ไม่ได้เกลี่ยทั้งตานะ เกลี่ยทั้งข้างบนที่เราติดเมื่อกี้ค่ะ ไล่เข้ามานะคะ ต้องระวังนะบางคนตาคิ้วตรงมาอย่างนี้เป๊ะ แล้วตรงนี้มันแทบจะไม่มีอะไรเลย ให้ใช้แค่สีตรงนี้เท่านั้นนะคะสำหรับบางคนที่แบบเขามีตรงนี้เยอะให้คุณทาขึ้นไปอีก ทาจนกว่าคุณจะพอใจนะคะ การทาตาอันเดียวกันเนี่ยสามารถให้ผลลัพธ์แตกต่างกันได้นะคะ เนื่องจากว่าโครงหน้าของเรามันต่างกันนั่นเองค่ะ ให้คุณใช้สีเข้มเมื่อกี้นะคะ ทาลงมาที่ตาด้วย ไม่ควรเลยมาถึงนี่ ไม่ควรเลยมาถึงมือ ไม่ควรเลยมากกว่านี้นะคะ เห็นไหมคะ ตรงนี้ให้คุณเกลี่ยมาตรงนี้ด้วยนะคะ นี่คือเบ้าตานะคะ ตรงนี้ให้มันอยู่ในโซนนี้เท่านั้นนะคะ ถ้าคุณยังเห็นว่าสีมันยังแบบว่าแตกต่างกันมากเลย คุณให้คุณใช้แปรงเพื่อจะมาเกลี่ยมา blend มันนั่นเองนะคะ ให้ดูกลมกลืนไปกับธรรมชาติผิวของเรานะคะ ถ้าคุณยังคิดว่ามัน blend ไม่ได้ ให้คุณใช้สีสว่างที่เราใช้อันแรกเลยนะคะสำหรับคิ้วนะคะ มาเกลี่ยเข้าไปทับอีกทีหนึ่งวิธีนี้เป็นวิธีแก้นะคะ หากสีของคุณเนี่ยมันชัดเกินนะคะ แต่ถ้าคุณบอกว่าสีมันไม่ได้ชัดขนาดนั้นแล้วคุณก็หยุดนะคะ ให้คุณใช้ glitter สีเดียวกันกับสีตานะคะ ตรงนี้อาจจะเป็นสีทองหรืออาจจะเป็นสีชมพูนิดๆหน่อยๆ ใช้นิ้วเลยทาเปลือกตา ให้คุณหาแปรงเล็กๆนะคะ แปรงแบบนี้ก็ได้นะคะ เล็กมาก มาแปะ ให้คุณทาลงมาตรงนี้ด้วยก็ได้นะคะ แล้วไล่สีมานะคะ ปาดเข้าไป แล้วจุดแค่ตรงกลางเท่านั้น แปะแค่ตรงกลางนะคะ มันก็จะเป็น ombre เห็นไหมคะ ตัวนี้มันจะไล่สีกัน เห็นไหมคะ ไล่สีความจากทึบไปสว่างสว่างและสว่างสุดนะคะเพื่ออะไร เพื่อให้ตาของเจ้าสาวนั้นดูเด่นขึ้นนั่นเอง ต่อไปเรามาเขียนอายไลเนอร์นะคะ ให้คุณกรีดอายไลเนอร์ไป inliner นะคะ ถ้าลูกค้าตาเล็ก เล็กมากนะคะ คุณไม่ควรกรีดให้มันคมนะคะ แต่ให้คุณใช้เป็นสีขาวแทนนะคะ กรีด inliner เพื่อจะให้ตาลูกค้าเนี่ยใหญ่ขึ้นนั่นเองค่ะสำหรับคนที่ตาปกติหรือตาใหญ่เนี่ยสามารถกรีด inliner เป็นสีดำได้เลย กรีดเข้าไปทับเข้าไป แล้วให้เลื่อนขึ้นมานิดนึง เพื่อดึงกระชับรูปตาให้มันขึ้น ให้คุณใช้แปรงค่ะกลับมาใช้แปรงเหมือนเดิมนะครับกด blend เข้าไปค่ะ blend ข้างบนด้วยนะ ให้มันไล่เลี่ยสี เสร็จแล้วให้คุณใช้อายแชโดว์นะคะ สีน้ำตาลนะคะ กดทับเข้าไป ตรงที่เราเขียนอายไลเนอร์แบบดินสอนะคะ เพื่ออะไร เพื่อปรับสภาพสี อย่าให้สีมันเข้มนั่นเองนะคะ และเพื่อให้ตาตรงนี้มันเก็บเครื่องสำอางไว้ทนนานนะคะ เวลาคุณน้ำตาไหลอะไรอย่างเงี้ย ถ้าจะเกลี่ยก็ให้เกลี่ยแค่มาถึงตรงนี้ก็พอตรงนี้ปล่อยมันไปนะคะ ไม่ต้องทำนะคะ เพราะว่าป้องกันเวลาเจ้าสาวตื้นตันดีใจอะไรเงี้ย เดี๋ยวเขาจะร้องไห้ออกมา เจ้าสาวพยายามอย่าร้องไห้วันแต่งงานนะ เนี่ยถ้าลูกค้าแบบชอบหลับตาให้คุณใช้แปรงเงี้ยกดไปอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วมันจะเปิดอัตโนมัติให้คุณเอง ให้ลูกค้ามองลงต่ำนะคะ ลุคนี้ใช้ได้กับอะไรเอ่ย 1. ใช้งานรับปริญญาได้นะคะ 2. ใช้งานแต่งงานนะคะ 3. แต่งงานอะไรงานเดทก็ได้นะคะ ใช้ไปเลยค่ะ ให้คุณใช้สีน้ำตาลเมื่อกี้นะคะ เกลี่ยไปตรงนี้นะคะ เหมือนเดิม ให้เวลากับการแต่งตานิดนึงนะคะ พยายามเกลี่ยให้มันขึ้นไปนะคะ ไม่ใช่ปื้ดนะคะ เป็นการแค่แรงเงาเพื่อให้มันดูว่าตาเรากำลังยกกระชับขึ้นเท่านั้นเองค่ะแต่ตรงนี้จะทำให้ชัดนิดนึงเนาะ จะได้เห็น เห็นไหมคะ มันจะยกกระชับขึ้นนะคะ เราจะไม่ทำทั้งเปลือกตานะคะ ไม่ควรใช้สีดำอย่างยิ่งนะคะ บอกไว้เลย เพราะว่าสีดำมันจะเข้มนะคะ เราต้องการที่จะให้ลุคเจ้าสาวเนี่ยดูอ่อนนะคะ ยิ่งเจ้าสาวเป็นคนตาลึกด้วยแล้วเนี่ยต้องระวังนะคะ ไม่ว่าตาลึกตาดีตาโบยังไงคุณก็ต้องแต่งให้ได้นะคะ เป็นการท้าทายมาก ต่อไปนะคะ เป็นการดัดขนตานะ ถ้าตาของฝรั่งเนี่ยเขาจะมีขนตาที่แบบว่า ยาวมาก เยอะมาก เราบอกว่าหูยแค่ปัดไปเนี่ย คุณพระเขาไม่ต้องทำอะไรเลย เสร็จแล้วคุณจะใช้วิธีปัดมาสคาร่าตอนนี้เลยก็ได้นะคะ หรือจะปัดหลังจากติดขนตาก็ได้นะไม่ว่ากันนะคะ ถ้าใครคิดบอกว่าขนตาของตัวเองมันโอเคแล้วมันหนาพอแล้ว ให้คุณหยุดแค่นี้นะคะ ไม่ติดขนตานะ ใคร ที่ติดขนตาให้ลูกค้าได้แบบว่าไม่เก่ง มันก็จะมีแบบข้อบกพร่องอยู่แล้ว ช่างแต่งหน้าแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคะ ให้คุณเอาขนตานั้นน่ะ มาตัดออกเป็น3ชิ้นนะคะ3ส่วน 1 2 แล้วมาแปะไปทีละส่วนนะคะ มันจะง่ายมากกว่าการที่แปะเบ็ดเสร็จไปเลยนะคะ บอกไว้ก่อนนะตาไปขอติดขนตาก่อนนะ โอเคค่ะ ตาไปติดขนตามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เห็นไหมถ้าใครต้องการให้ตางอนเนี่ย ให้คุณตัดอีกรอบนึงนะคะ เพื่อจะให้ขนตาจริงกับขนตาปลอมเนี่ยมันเข้ากันแล้วครับอยู่ในส่วนเดียวกันได้นะคะ แล้วจากนั้นเวลาคุณติดขนตานะคะ แล้วมันจะเกิดอาการที่บอกว่าตรงนี้มันเปื้อน ให้คุณใช้อายไลเนอร์นะคะ ทับเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะให้ดูเป็นธรรมชาติที่สุดนั่นเองนะคะ มาที่ลิปแล้วนะคะ ตาขอใช้น้ำมันละหุ่งนะคะ ทาลิปไปก่อน ถ้าปากของลูกค้าเนี่ยมีรอยเป็นขุยเป็นอะไรเงี้ยแห้งเงี้ย ให้คุณเอาลิปเนี่ยค่ะทาไปก่อนนะคะ แล้วก็สครับลิปให้ด้วยนะคะ ถ้าไม่มีก็หาน้ำตาลก็ได้นะคะ หาน้ำตาลผสมน้ำมันหรือน้ำผึ้งก็ได้นะคะ เอามาเกลี่ยๆนะคะ เพื่อให้ลิปมีความชุ่มชื้นแล้วมาดูว่าใบหน้าของเราเตรียมพร้อมหรือยังยังใช่ไหมคะ มันจะยังจะดูแบบว่าเฮ้ยมันหายไปไหนหมดสิ่งที่เราทาใช้แป้งพับนะคะแบบ banana ออกโทนเหลืองนะคะสำหรับคนผิวคล้ำจะโทนเหลืองนะคะสำหรับคนผิวขาวก็ให้ใช้โทนสีชมพูไปแล้วกันนะคะ คุณจะใช้พับแบบนี้ก็ได้นะคะ ที่ใช้แบบฝุ่นนะคะ เอามาแปะทับหรือคุณจะใช้แปรงก็ได้อย่างเงี้ยเดี๋ยวตาใช้แปรงให้ดูก่อนเพราะนะคะเพราะเป็นแป้งฝุ่นอัดแข็ง ให้ทาตรงจุดโซนนี้ค่ะ เพื่อให้หน้าเรากระจ่างนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะเวลามันโดนแสงมันโดนแฟลชขึ้นมาหน้ามันจะแบบเด้งขึ้นมาทันทีนะคะ ตอนนี้เรายังไม่ได้ใช้ highlighter นะคะ ใช้แค่แป้งเท่านั้นนะคะ เพื่อที่จะไล่ความสว่างของใบหน้านั่นเองค่ะ เหมือนเราไปทาตรงจุดที่มันเป็น highlighter ด้วยก็ได้นะคะ แต่ว่าเราต้องใช้ highlighter อยู่แล้ว ต่อไป เรามาดูแล้วนะว่าความเข้มของหน้าโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยพอโดนกล้องโดนไฟสวยหรือยังก็มาเติมใหม่ได้นะคะ เพราะว่าอย่างที่ตาบอกว่าตอนคุณแต่งหน้าเนี่ยมือของคุณเนี่ยมันเบาไปต่อไปสี blush โอเคไหมถ้าไม่โอเคก็เติมอีกค่ะ เลือก blush ให้ตรงกับสีผิวด้วยนะคะ ผิวขาวใช้อะไรก็ได้เนาะเป็นสีชมพูก็ได้นะ ผิวคล้ำนี่สิต้องระวังนะคะ ต้องโทนแดงโทนอิฐเท่านั้นนะคะ หรือไม่ก็ออกชมพูชมพูออกมาโทนอิฐนิดนึงโทนไหม้นะคะ มันจะดูแบบ soft ๆนะคะ ให้มาก็ตรงนี้นะสำหรับคนหน้ายาวนะคะ สำหรับคนหน้ากลมให้มาอย่างนี้นะ ให้มาอย่างนี้นะ และใช้เศษที่เหลือเนี่ยปัดไปข้างๆนะคะ ระเรื่อระเรื่อนะคะ เรียบร้อยนะคะ เห็นไหมเวลาเราโดนกล้องมาสีก็จะสวยนั่นเองค่ะพอเราหันมาเห็นไหมคะ มันก็จะเห็นทุกอย่างแหละ ความพร้อมเรียบร้อยนะคะ ต่อไปมาที่ลิปสติกนะคะ ให้เลือกลิปสติกที่ match กับชุดนะคะ หรือไม่ก็สีที่แบบโทนธรรมชาติ อะไรคือโทนธรรมชาติ ให้เลือกสีลิปสติกเหมือนกับสีริมฝีปากเรานั่นเองค่ะ ถ้าเป็นงานกลางวันก็อย่าให้มัน matte มาก ให้มันแบบ glow glow นิดนึงก็ได้นะคะ ต้องระวังด้วยนะคะ เวลาเจ้าสาวจะจูบเจ้าบ่าวเนี่ย ไม่ใช่ลิปปื๊ดตรงแก้มเจ้าบ่าวเลยนะ ต้องบางเบานะคะ กลางวันเรามาทำไฮไลท์ก่อนใช้แปรงเล็กๆนะคะ บางคนเนี่ยใช้แบบนี้ แต่ตาไม่ใช้เพราะมันใหญ่เกินแล้วมันจะกลายเป็นว่าปกหน้าเราหมดเลยนะคะ หรือบางคนจะใช้น้อยๆก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะก็ได้นะ คุณควรจะมีแปรงเยอะๆหน่อยนะคะ แต่ว่าตาใช้ตัวน้อยแล้วกันนะคะ เนื่องด้วยที่ว่าไฮไลท์ตัวนี้มันจะติดแน่นมาก เราจะต้องเอามาปัดก่อนนะคะ แล้วก็มาทีละนิดนะคะ จุดนี้นะคะ จุดนี้พอ ไม่ยาวนะ ถ้าบางคนจะทำก็ทำได้นะ แต่ว่าไม่แนะนำเพราะมันเป็นการจงใจเกินไป ปากด้วย อีกตรงไหนอีกตรงนี้2จุดนะคะ ตรงนี้มาเลยนี่ตรงนี้ไล่ให้มันมา เพราะมันชอบยุบ ข้างของตามันจะยุบอย่างเงี้ยเนาะอยากให้มันกระจ่างขึ้นก็ทำแบบนี้ ทาตรงที่มันยุบนั่นแหละ ทาไปต่อไปคิ้วค่ะคิ้วใต้ท้องคิ้วเท่านั้นนะคะ ไม่ปื้ดนะคะ ไม่ปื้ดทั้งหมด ให้ทาแค่ตรงนี้ค่ะนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นะทั้งสองข้างเลย ให้ออกมาดูระยะไกลด้วยนะคะว่ามันเยอะมันน้อยแค่ไหนคะไม่ใช่ว่าแต่งหน้าแต่ลูกค้าอยู่ข้างหน้าโดยที่เราไม่ดูอะไรเลยอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะคะ ระยะไกลดูด้วยนะคะ ปัดขึ้นค่ะ แล้วใช้มือเกลี่ยนะ ใครจะไม่ใช้ก็ได้นะ การปัด highlighter ก็เพื่อที่ให้หน้าของเรามีผิวกระจ่าง ผิวแบบว่าเฮ้ยผิวแบบเนียนกริบจนแบบว่าสะท้อนแสงได้อะไรประมาณนั้นผิวมีน้ำมีนวลเอง แต่ไม่ใช่หนังปลาทูนะคะ อย่างเนี้ยหนังปลาทูนะคะไม่เอานะคะ เกลี่ยออกไปนะคะ ถ้ามันเยอะให้เกลี่ยออกนะคะ คุณจะต้องรู้ว่าตรงไหนเยอะ เวลาคุณโดนไฟอย่างเงี้ยเห็นไหมตาทำให้ดูชัดๆเห็นไหมมันเยอะมันจะเห็นทันทีเลยเราไม่ต้องการอย่างนั้นเราต้องการให้ผิวมันดูกระจ่างใสมันดูแบบธรรมชาตินะคะ ไม่ใช่แบบว่าดูแบบอุ้ยเป็นรอยแบบรอยเติมรอยแต่งอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะ แล้วมาที่นี่ด้วยนะ ตรงนี้สองหน่อเนี่ยตรงนี้นะคะ เพื่ออะไรเพื่อเวลาเราหันข้างแล้ว ตรงนี้มันจะเด้งขึ้นมายังไงบางคนเขาใช้จุดนี้เลยอะเห็นไหม นี่ตรงนี้ทาขึ้นข้างบนนะเอา เห็นไหมพอเราหันปุ๊บมันก็จะโดนแสงตรงนี้พอเราหันขวาเราก็เห็นแสงปะนั่นแหละ คุณอาจจะมาทาตรงนี้ด้วยก็ได้นะ เพราะตรงนี้มันตื้นอยู่แล้ว ให้เพื่อสร้างความ bright ตานิดนึงนะคะ เวลาแต่งนะคะใจเย็นๆนะ อย่ากดดันตัวเองเด็ดขาดนะคะ ตรงนี้ใครขมับยุบให้ทาตรงขมับไปด้วย เพราะเวลาถ่ายออกมามันจะได้สะท้อนแสงมาให้เรา แต่อย่าลืมนะคะว่าห้ามทา highlighter ลงมาจนถึงจมูก เพราะมันจะย้อยนะคะ แล้วเรามาทาตรงผิวเราก็ได้นะคะ ตรงไหนที่แสงตกกระทบนะคะ แสงตกกระทบนะคะ ตรงนี้ เรามาเกลี่ยตรงนี้ด้วย ตรงนี้เราใช้มือก็ได้อะไม่ต้องพิถีพิถันอะไรตรงนี้มากมายนะคะ อย่างที่ตาบอกตั้งแต่ต้นให้ทาผิวด้วยนะคะ ผิวจะได้เนียนนะคะ ให้เลือกสีผิวเดียวกับผิว เสร็จแล้วนะคะ ในลุคเจ้าสาววันนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แค่นี้นะคะ คือก็จบเรียบร้อยจากนั้นคุณก็ฉีดสเปรย์เลยค่ะ อาจจะใช้สเปรย์น้ำแร่หรือว่าอาจจะตัว setting spray นะคะ รอให้มันแห้งก่อนนะคะ พอเครื่องสำอางแห้งแล้วนะคะ ให้คุณใช้พัฟอีกทีหนึ่งนะคะ ในการกดแปะทุกส่วนทุกสิ่งให้อยู่ในใบหน้าของเราให้นานๆนั่นเองค่ะ เกลี่ยส่วนเกินออกนะคะ ที่มาจากน้ำเมื่อกี้นะคะ เพื่อให้หน้าเราดูแบบธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะคะ เกลี่ยเข้าไปค่ะ แล้วจากนั้นคุณก็ให้ช่างแต่งหน้าแต่งทำผมไปเลยค่ะ ทรงไหนก็ได้นะคะ แค่นี้นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับลุคแต่งงานตอนกลางวันนะคะ บ๊ายบาย